ก็ในแต่ละคลิปเนี่ยก็ไม่เกิน 5 นาทีนะที่เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับ เรื่องอาหารมังสวิรัติก็ดี อาหารเจก็ดีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ย inbox แล้วก็มาคุยกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ ในท่ามกลางความวุ่นวาย ท่ามกลางสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ หลายท่านก็สอบถามกันมาว่า พฤติกรรมความเคยชินเนี่ยเราจะแก้อย่างไรนะครับ หลายคนจะบอกว่าเป็นคือเข้าใจว่าเป็นพฤติกรรมเคยชินของตัวเองใช่ไหมครับว่า บางครั้งพฤติกรรมเคยชินของเราเนี่ยมันก็สร้างผลเสียให้กับตัวเรานะครับ บางทีมันก็สร้างผลเสียให้กับคนอื่นด้วย ก็มีการพูดคุยกันเข้ามานะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่ผู้รู้หรือว่าผู้กูรูอะไรนะฮะ แต่เราก็พูดคุยกันในฐานะที่เราแบบ พอมีเรื่องอะไรกันเนี่ย เราก็มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ยินดีครับ จริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะถามผมนะว่าคนทานเจทานมังสวิรัติเนี่ย มันต้องปฏิบัติธรรมไหมมันต้องเข้าใจหลักธรรมอะไรหรือเปล่า ก็ตอบไปตรงนี้นะครับว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าการทานเจหรือทานมังสวิรัติเนี่ยบางครั้งบางคนก็ทานเพื่อสุขภาพนะครับ บางครั้งบางคนเนี่ยก็อาจจะทานเพื่อที่จะลดเรื่องของการเบียดเบียน ไม่ฆ่าสัตว์ ฝึกความเมตตาเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใครที่เขาจะปฏิบัติธรรมในส่วนของหลักปฏิบัติเนี่ยก็เป็นแล้วแต่บุคคลว่าเขาจะไปปฏิบัติเพิ่มเติมอย่างไรใช่ไหมฮะอันนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าการทานเจทานมังสวิรัติมันจะต้องมีคุณธรรมอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ การที่จะมีคุณธรรมหรือการที่จะมีธรรมะอยู่ในจิตใจเนี่ยนะครับ ต่อให้เราไม่ทานเจไม่ทานมังสวิรัติเราก็สามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้นะครับ ส่วน ท่านที่สอบถามว่า แล้วในคนที่เขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธหรือในหลักการของการบำเพ็ญหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำอย่างไร ก็ต้องใช้หลักทั่วๆไปก็คือหลักของการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับ หรือยึดถือในคำสอนของศาสนานั้นๆไปใช่ไหมครับ แต่ถ้าพูดในหลักโดยรวม ผมมักจะพูดโดยหลักโดยรวมของการใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์มากกว่าว่าเรามีวิธีการรับมืออย่างไรนะครับ ทีนี้ความเคยชินของตัวเราเองเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ มันจะเกิดมาตั้งแต่ ตอนเล็กๆนะครับ อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ปัจจัยแรกๆเลยนะความเคยชินเนี่ย มันเกิดความเคยชินเนี่ย คือพฤติกรรมนะมันเกิดขึ้นจากความเคยชินก่อนนะครับ เคยชินที่จะทำแบบนั้นทำแบบนั้นทำแบบนั้น โดยที่เราไม่รู้ว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันผิดหรือถูกมาตั้งแต่ต้นนะครับ หลังจากนั้นมันเป็นความเคยชิน ความเคยชินพอมันซ้ำซ้ำซ้ำทุกวันเนี่ยมันจะเป็นพฤติกรรม นะครับ พฤติกรรมเนี่ยมันก็จะ พฤติกรรมคือในแต่ละวันเราก็มีพฤติกรรมแบบนั้น ทีนี้พอพฤติกรรมทำซ้ำๆไปอีกนะครับ มันอย่างที่ผู้รู้บอกครับ มันก็จะกลายเป็นนิสัยนะมันก็จะเป็นนิสัยเลย ทีนี้นิสัยที่ใช้นิสัยแบบนี้นิสัยที่แบบไม่ดี นิสัยที่ นำตัวเองไปสู่ในทางลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรรมนั่นเองนะครับเพราะว่ากรรมเนี่ยมันก็คือเกิดจากการกระทำของเราดังนั้นการกระทำของเราถ้าเกิดว่าเป็นการกระทำในทางลบแน่นอนที่สุดมันก็ต้องรับเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางลบหรือทางบวกมันก็ต้องรับผลของการกระทำเช่นเดียวกัน ทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วจะแก้ไขอย่างไรในพฤติกรรมซ้ำๆเดิมๆของเรา คือบางคนเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะ ไอ้พฤติกรรมซ้ำๆบางทีมันเป็นมาหลายปีนะครับมันก็จะกลายเป็น เขาเรียกอะไรนะสันดานนอนเนื่องนะ ก็ <laughs> เรียกสันดานนอนเนื่อง วิธีการแก้นะครับต้องแก้โดยการวิเคราะห์ตัวเองก่อน ต้องไปทำความรู้จักตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรลงบ้างทำอะไรไปบ้างนะครับมีสิ่งไหนบ้างที่ทำแล้วมีความรู้สึกว่าผู้คนยอมรับหรือทำแล้วรู้สึกตัวเองสบายใจหรือทำแล้วไม่สบายใจนะครับหรือทำแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์กับตัวเราหรือกับคนอื่นบ้าง เราต้องสำรวจตัวเองให้ได้ก่อนนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยในทุกกิจกรรมของเราในทุกการกระทำของเราเนี่ยต้องสำรวจก่อนว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันถูกหรือมันผิดแค่ไหนลองสำรวจก่อนนะครับสำรวจบ่อยๆแล้วเราจะพบว่าพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ควรทำหรือไม่ควรทำนะครับมันเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างนะเพราะว่าทุกการกระทำของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดการพูดการกระทำด้วยวาจาอะไรก็ตามนะครับมันจะเกิดผลที่ตอบสนองเสมอนะครับดังนั้นเราก็ต้องวัดผลจากการตอบสนองของการกระทำของเราว่า ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรและที่สำคัญนะครับต้องไม่เข้าข้างตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งที่จะทำถูกต้องสิ่งที่ทำดีแล้วโดยที่ฉันไม่ได้รับฟังใครหรือฉันไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย ก็น่าเสียดายที่คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความเคยชินได้นะครับอันนั้นความเคยชินนี่ก็เริ่มที่สำรวจตัวเองครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ